ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยในประเทศไทยไม่มีใหญ่กว่านี้แล้วครับนี่ฮะธัญพงศ์สุขเจริญเชียงไหวชิงพริบขึ้นไปก่อนเลยมาดูซิว่าจะตัดจุด holeshot ได้ก่อนหรือไม่ได้ก่อนครับเดี๋ยวรุ้นกันครับตะมั่นครับ
ขึ้นมาแล้วบิวขึ้นมาแล้ว
ยังมาได้ตามมาด้วยสุพัทรชัยไหมเนี่ยมาแล้วเจ้า
ณัฐพลขุนบาง
ณัฐพงศ์กุลบางสุพัทรชัยผักเครือด้วยโอ้โห เรียบร้อยธัญพงศ์ผ่านจุด holeshot ไปก่อน
เอาแล้ววันนี้ เสียวุฒิไม่ให้เราไม่เป็นไรเราเอาขอก็บีบอยก็แล้วกันนะเหี่ยว ขอบีบอยก็ได้วะ
เขามาหรือยังละบีบอย
โอ้ยเขามาตั้งนานแล้วก็ต้องจะมาให้เราอยู่
โอ้ยเราก็พากให้ทั้งปีเนาะแสบคอหมดแล้วล่ะบีบอยระยอง <laughs> เอากันแล้วโอ้โห เอาละใส่กันเต็มที่เลยยอมกันซะที่ไหนไม่ยอมลดลาวาศอก7 คันมีเงินรางวัลกลับบ้านกันทุกคนครับรุ่นนี้ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยใหญ่ที่สุดในงานวันนี้แล้วด้วย
โอ้โหแล้ว10 รอบสนามต้องพละกำลังมาอีกแล้วเต้ยขึ้นมากัดตูดอีกแล้วนะเหี่ยว
โอ้โห ไอ้มวยนี่มันมวยถูกคู่จริงๆเลยอันดับที่4ทำได้ดีตาสุภกิจแสงนินเกิดที่5เสลเสเสลกรนพคุณโอ้โห แล้วก็ยังมีปกเป็กสอนสิริเจริญสุขเจ้าเดมพงศกรสุริยธรรมด้วยโอ้
ขึ้นแล้วไหมขึ้นแล้วไหม
ขึ้นไม่ขึ้นถ้าปล่อยให้จะโอ้โหเกมเอาจนได้ถ้าจะเตยขึ้นก่อนนี่ข้างหลังก็ยังว่า
เฮ้ยเอาจนได้ บิว อะไร
<laughs> ข้างหลังก็ต้องเหนื่อยไปดูสิว่าเจ้าอ้ำปาจีนจะหนีความสดของสุภกิจแสงนินเกิดได้ไม่ได้
เอาละไอเด็กรุ่นใหม่สดบทเอาสดด้วยสดบทเก๋าแล้วเว้ยสดบทเก๋าแล้ว
โอ้โหดูแต่ละคนรุ่นใหญ่ๆมันๆอย่างนี้นี่เองแต่มันทำไมมันสุดติ่งกระดิ่งเป็ดขนาดนี้นะ
ไอ้ตา โอ้โห ก็มันเอาสนุกขนาดนี้ถึงไว้รายการท้ายๆถึงรายการ
เอาแล้วถึง
นี่ละณัฐพลกุลบางจัดไหวเปล่าเลี้ยวเสียเหลี่ยขึ้นไปแล้วสุภกิจรถมีปัญหาไปแล้ว
อ้าวตาสุภกิจแสงนินเกิดเกิดอะไรขึ้นกับสุภกิจแสงนินเกิด
โอ้โห โอ้โหแอบเลยแอบเลย
โอ้โห แล้วมาดีด้วยเครื่องยนต์มีปัญหาไปแล้วครับนี่
โอ้โห
เรือยนต์อยุธยาบีบอยระยองเครื่องยนต์เกิดปัญหาขึ้นไปแล้วสิเอ๊ะถ้าเขาไม่ได้ติด1 ใน 3เราจะได้โบนัสปีใหม่ไหมเนี่ย
ใช่เลยโอ้โห
กูระแวงเลยอีคันไหนไม่เสียดันไปเสียอีคันจะได้เงินซะด้วย
และสุภกิจแสงนินเกิดซะด้วย แม่ถ้าเสีย
เอาละใส่กันเต็มที่เลยหัวกะทิภาคตะวันออกทั้งสิ้นเลยครับวันนี้มารวมอยู่ที่สะพานเลือกกันแล้วนะครับยังขาดก็แต่ไตรภพบุญแต่งเพราะว่าบาดเจ็บมาร่วมการแข่งขันไม่ได้นะครับก็ขอให้หายวันหายคืนเอาละสุภัทรชัยปักเกือขึ้นก่อนทำได้สวยตามด้วยธัญพงศ์สุขเจริญครับอันดับที่3เมื่อทพงศ์กุลบางที่4ศิลเสเสลกรนพคุณที่5สอนสิริเจริญสุขที่6พงศกรสุริยธรรมครับอันดับที่7
ครับ ครับ
500 บาทก็ต้องตกไปเป็นของสุภกิจแสงนินเกิดตั้งรับที่7ไปโดยปริยาย
แสงนินเกิด ครับ
ยังไงก็ยังมีเงินปลอบใจจากผู้จัดให้อยู่ดีเนาะต้าสุภกิจเนาะ
ครับ ไม่เป็นไรมีโอกาสเปลี่ยนแปลงกันได้ เชียร์เลี้ยวสิเลย แม่ต่างคนต่างเชียร์
สุภกิจแสงในเกิดมารอรับรางวัลที่เวทีได้เลยนะครับมา standby รอเลยนะครับ7คันเสี่ยวุฒิก็บอกว่าแจกไม่เป็นไรเห็นใจนักแข่งครับสู้เต็มที่แล้วแต่เครื่องยนต์มีปัญหาไปนะสิตอนนี้ในเกมในสนามยังไม่เปลี่ยนไม่แปลงไปดูอ้ำปาจีนกับเลียวศิลเศษจับได้แล้ว1คู่
เอาแล้ว
ไอ้คู่อื่นค่อนข้างห่างจับที่3ที่4ได้แล้ว
ครับ ที่5กับที่6ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ที่1เริ่มไปไกลแล้วล่ะ สำหรับพุทธพัฒนชัยครับเจ้าเต้ยครับ นี่ยังไม่บอกรอบนะครับเพราะว่า10รอบสนามทีเดียว นี่แหละที่2นะบิวครับ ที่3อ้ำครับ เลียวครับ4ที่5สอนธิริเจริญสุข พงศกรสุริยธรรม แต่เจ้าต้าก็ไม่เป็นไรครับรับ500 บาทไป ให้500 บาทไอ้ต้า500 นี
อย่าไปพูดอย่างนั้นน้องมัน่เสียใจอยู่น้องมันเสียใจอยู่ถ้าเจ้าต้ามันติด1
ไม่ต้องเสียใจ
ใน 3เนี่ยบีบอยเขาบอกเดี๋ยวโคศกเอาไปสักคนละ1,000 2,000กันละกัน
จริงเหรอ
ไหนๆมันก็จะปีใหม่อยู่แล้วไง
เอาอย่างนั้นจริงเหรอ
จริงๆ
แกพูดเองนะ
แต่ทีนี้รถมันเสียเขาบอกอ้าวเหลือคนละ1,500ก็ยังดี ไม่ผู้ใหญ่รถเสียเขาว่าเหลือคนละ1,500ก็ขอบคุณบีบอยระยองขอบคุณแก๊งขโมยที่บีบมะนาวด้วย
ใช่ แม้ต้ามีลุ้นด้วยนะโอ้โห ระดับนี้ฝีมือระดับนี้แต่ไม่มีปัญหาครับเข้าตากรรมการอยู่แล้วสำหรับเจ้าต้า สุภกิจแสงเนียงเกิดบีบอยระยองรวยยนต์ยศชยา2ครับ
โอ้โหสวยสดงดงามครับผู้นำครับนี่รอบยาวๆเอาแล้วอ้ำจะหนีศิลเศษออกไม่ออกในขณะอ้าวจับมาอีกหนึ่งคู่สอนสิริเจริญสุขกับเจ้าดีมมากันแล้วครับนะซับจีรวัตรร้อนแรงขึ้นมาแล้วไล่ติดสอนสิริเจริญสุขขึ้นไปเลย1 กับ 2ไปไกล3 กับ 4จับคู่กัน4 กับ 5 4 กับ 5สอนสิริสอนสิริยังไงสอนสิริเจ้าดีมาแล้วด้วยเจ้าดีมาแล้วด้วยสอนสิริจะทำยังไง โอ้โห ว่าไงจ๊ะ อ๋อแม่ตามั่นไม่เอาตามั่นก็ฝากทำบุญขอบคุณบีบอยระยองขอให้เฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงนะครับทำกิจการอะไรก็ขอให้รวยยิ่งๆขึ้นไปเทินแต่เหี่ยวขอหยุดภาครถแข่งมาอวยพรก่อนเพราะได้ไป1,000แล้วนะครับ <laughs> โอ้ เอากันแล้วตอนนี้ยังไงขวัญใจชาวสวนยังไปกันยาวๆตามด้วยธัญพงศ์โอ้โห3 กับ 4ยังทำอะไรกันไม่ได้เอาแล้วโป๊กเป๊กเสียท่าซับจีรวัตรเข้าไปแล้วโป๊กเป๊กแข่ง2รุ่นแรงน่าจะหมดแรงน่าจะหมดแล้วโป๊กเป๊กสอนสิริเจริญสุข โอ้เกมการแข่งขันวันนี้สนุกสนานจริงๆครับขอบคุณแฟนๆที่เดินทางมากันเยอะกับรายการ Finn 2 Fight นะครับยามาฮ่า Finn 2 Fight สนามที่ 6 วันนี้ก็จะจบลงโดยสมบูรณ์แบบแล้วทั้ง 6 สนามนะครับเราแข่งขันกันปีนี้เต็มๆเลยอยู่ที่สนามสะพานเลือกปีหน้าฟ้าใหม่ค่อยว่ากันใหม่นะครับ
ป้ายบอกรอบขึ้นแล้วนายเหี่ยวเหลืออีกหนึ่งรอบสนามครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับเจ้าเต้ยคงจะเล่นท่าสวยๆจากกลางอากาศ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับเดี๋ยวให้ดูซิว่าเขาจะเล่นท่าไหน อาจจะม้วนเกลียว3 รอบนะครับ
โอ้โห สอนสิริหมดแรงด้วยรุ่นนี้ พี่เลี้ยงเกียมมารับรถหน้าเวทีเราไม่รับตัวแทนขึ้นรับรางวัลนะครับขอให้นักแข่งขึ้นเองทั้งหมดเลยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
มีเงินทั้ง7อันดับพี่เลี้ยงมารับรถและเอาน้ำมาให้นักแข่งด้วยนะครับ
ต้ามาด้วย ครับเจ้าต้ามาด้วย
เพราะถือว่าเป็นไฮไลท์เป็นรุ่นใหญ่ที่สุดแล้วไม่มีใหญ่กว่านี้แล้วนะครับ
ข่าวดีสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานเราได้ช่วยเหลือกว่า 9% ของผู้ป่วยให้หายจากเบาหวานด้วยวิธีพิเศษนี้ ผมรับรองว่าเพียงรับประทานวันละ2แก้วอาการอันตรายของเบาหวาน
เอาแล้วเอา กูเริ่มมันจะเล่นท่าดันไม่เล่นอีก
ชามือชาเท้าความ
ยกหน้ายกหน้า
มันในเลือดสูง
ยกหน้าเข้าไปเลย
แน่นอนหลังจาก
ยก
ใช้แล้วสุขภาพจะแข็งแรงอยู่ตลอดชีวิตโดยไม่ต้องกังวลว่าจะกลับมาเป็นซ้ำอีก
โอ้มึงไม่บ้ายอเลย ถ้าจะเหนื่อย ไม่เป็นไร เลียวเขาเพิ่งจะมาแหมแกก็จะลุ้นจะเลียวลุ้นจะเลียวเขาเพิ่งจะมาขี่ได้ขนาดนี้ก็ดีแล้ว โป๊กเป๊กก็เหนื่อยหลายรุ่นนะครับ ต้องใช้พละกำลังต้องขอขอบพระคุณทีมงานทุกท่านนะครับมารับตังคืนกันด้วยใครที่สมัครไว้แล้วนะ